กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวมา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  อืม กินข้าวแลงยังพากันกินข้าวแลงยังเนาะทางยุโรป ทางเมืองไทยบ่ถามดอกเด้อเพราะว่ามัน เที่ยงคืนแล้ว คือสิพากันนอนแล้วเนาะ เอา ขอบคุณทั้งสิบห้าล้านดวงใจนะคะ หิวหิวหิวน้องเพิ่งขึ้น จากอ่างอุ้ยมีความสุขแท้เนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อุ้ยป่ายังห่อนๆอยู่บ่ที่นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว บายป่ากัน Everybody eating with me ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แจ่วกับผัก อืม แซ่บไหม แซ่บเลย ดีมากๆครับพี่นั่ง ยังเกิน เกินเขา กินข้าว กินยานอนพัก ให้เต็มที่นะคะ สิไปนอนแล้วแม่นบ่เพื่อนสาว ไปนอนไปนอนไปนอน มาจ้ะมาอืม อืม อืมสั่งพี่สุกิน อ่างหนาน้องเด้อ อยากนำกันแล้วเนาะอืมปลาสลิดเห็นบ่คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ เห็นไหมเห็นไหมมามามา แทนลูกมา น้องอ้อยจ้าจ้าขอบใจจ้าอืม เพื่อนสาว กอดไว้ดีแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์ใหม่ ระวังมัน ระวังมันหายมาอยู่ในเฮาเด้อเวลา <laughs> ขอบคุณทั้งยี่สิบล้านดวงใจนะคะ โอ้โอ้โอ้ แผนลูกเฮ็ดไปไฟให้แม่นะลูก มามามากินข้าวนะแม่ลูกมา ปลาสลิดอุ้ยฮอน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 เอา มา อืม ลวกผักแซ่บแซ่บ ชัตเตอร์พง สวัสดีจ้าพี่สุคนสวย อมวยน้อยอมวยน้อย มากินข้าวกับแม่แล้วลูกมาอมวยน้อยมา พ่อฝ่ายตัวเป็นยังไงอมวยหน่อย <coughs> แม่ไม่ได้ไปหา เจ็บเตือ